ครับ ผมอาจารย์สถาพรนะครับ <coughs> แล้วก็ได้เข้าไปเรียนรู้กับท่านอาจารย์เจษฎาคำไหลอยู่ประมาณปีกว่า เป็นนักเรียนค่อนข้างที่จะติดตามท่านตลอดในช่วงนั้น เพราะว่าตั้งใจรับใช้ครูบาอาจารย์โดยจริงๆนะครับ แม่บ้านก็สนับสนุน แม่บ้านก็หนุนหลังด้วยก็เลยได้ไปติดตามท่านอาจารย์ ท่านจะไปไหนก็จะขับรถไปท่าน ไปจำศีลที่วัดสะมรกตปราจีนบุรีก็ไปหลายครั้งนะครับในช่วงนั้น ตอนเช้าก็ไปบิณฑบาตขับรถไปบิณฑบาตไปซื้อปลาซื้อปูมาปล่อย แล้วก็ได้มานั่งสมาธิ ได้มาสวดมนต์ที่วัดสะมรกต แล้วพออยู่มาวันหนึ่งท่านอาจารย์บอกเฮ้ยทรงมึงน่าจะไปทางพิธีกรรม ท่านก็เลยแนะนำให้มารู้จักอาจารย์พิธีกรรมหนึ่งท่าน อาจารย์พิธีกรรมท่านนั้นท่านก็สอนอยู่ที่วัดราชรดาเมื่อก่อนนะครับ แต่เรายังไม่ได้สนใจตรงนั้น พออาจารย์ก็แนะนำแล้วเราถึงได้ไป ผมก็ไปที่บ้านท่านเลย ก็เลยไม่ได้แปลกใจอะไรว่าทำไมต้องมีพานขมา ว่ามีที่พระขาวได้ยกถือพานขมามาให้เรามึงต้องใช้ ก็เลยนึกถึงตรงนั้นแล้วก็อ๋อเป็นอย่างนี้ ก็ยกนำพานขมานั้นไปขอฝากตัวเป็นศิษย์ที่บ้านท่านนะครับ ท่านก็รับ ตอนนั้นไปกันสองท่านนะครับ มีอาจารย์เขมทัศน์ อาจารย์เขมทัศน์นี่หายไปเลยนะครับ อยู่ที่อ่างทองหายไปเลย ก็เหลือผมอยู่คนเดียว แล้วก็ได้ติดตามทำพิธีกรรมกับท่านเรื่อยมานะครับ ตอนนั้นท่านอาจารย์ยังไม่มีรถ ผมก็เป็นคนขับรถแล้วก็พาท่านนะครับ จะไปเมืองกาญจะไปไหนๆก็แล้วแต่นะครับ เป็นพาหนะนำทางท่านไป แต่แปลกอย่างหนึ่งที่ว่าตอนที่ท่านทำพิธี เวลาทุกครั้งที่ท่านทำพิธีท่านจะบอกเฮ้ยทานพร เฮ้ยไอ้ถาพร ที่ตรงนี้แรงมากเลยว่ะ ถามว่ามันเป็นยังไงอาจารย์ โอ้ยพระอาจารย์ยืนเนี่ยขนมันจะลุกอยู่ตลอดเวลา ผมก็เลยนึกว่าเอ๊ะผมกับอาจารย์ยืนห่างกันประมาณ2 ศอก แต่ผมไม่มีความรู้สึกอะไรในใจนะต่อต้านอาจารย์คงจะคิดมาก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านปรารภเสมอว่าขณะทำพิธีขนจะลุกอยู่ตลอดเวลา ที่ตรงนี้แรงมาก นะครับ เราก็คิดว่าอาจารย์คิดมากหรืออะไรแต่เราก็อยู่ใกล้ๆท่านเราทำไมไม่มีความรู้สึกอย่างนั้น แต่พอเรามาทำเป็นเจ้าพิธีเอง ถือพานเองเป็นเจ้าพิธีเองโอ้โห ยิ่งกว่าขนลุกอีก นะครับมันยิ่งกว่าขนลุกอีกเมื่อตัวเราจะลอยขึ้นไปจะได้ซ้ำไป นะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราถึงได้ การทำพิธีกรรมเนี่ยมันก็ต้องมีขั้นตอน นะครับบางที่ เขามีเจ้าที่อยู่มีเจ้าป่าอยู่มีเจ้าเขาอยู่พระแม่ธรณีอยู่เนี่ย มันเยอะแยะไปหมด แต่ถ้าเราไม่ได้ศึกษาทางด้านนี้เราจะไม่รู้เลย ตอนใหม่ๆนะครับมันเป็นอย่างนั้น พอเราไปทำพิธีเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะอธิบายและบอกเราทางจิต ทำอย่างนี้สิลูก ทำอย่างนี้มึงต้องทำอย่างนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะ มีทั้งแม่มีทั้งลุงมีทั้งปู่ มาบอกในขณะที่เราทำพิธี และได้เก็บเกี่ยวเอาความ รู้ในขณะที่เราทำพิธีนั้นเอามาบันทึกเป็นเรื่องราว แล้วก็นำไปใช้ส่วนตัวโดยที่ไม่ได้แพร่หลาย เพราะสิ่งแบบนี้ถ้าเราแพร่หลายเนี่ย บางคนเนี่ย เขาอาจจะว่าเนี่ยเราเนี่ยบ้าไปแล้ว นะครับก็เลยไม่ อยากจะแพร่หลายตรงนั้นให้รู้เป็นส่วนตัวหรือ บุคคลใดที่ติดตามใกล้ชิด เชื่อว่าเขาคงไม่คิดแบบนั้นเราถึงจะบอกเขา อันนี้เป็นเรื่องที่ อยู่ในจิตของเราเสมอมานะครับการทำพิธี ไม่ใช่สิ่ง ง่ายและก็ไม่ใช่สิ่งยาก แต่การปฏิบัติตัว อันนี้สำคัญ นะครับมันยาก ยิ่งกว่าเราทำพิธีนะครับ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ